จะเปรียบพี่นี้แล้วละน้องเสมือนคือพ่อทัพมด มาเจอแม่น้ำตาสด พี่จึงอยากริมรส น้ำหวาน
ออกไปนะ
ว่าพี่เป็นพ่อทัพมด มาเจอเอาหยด น้ำตาล
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ก็แค่แม่ทัพผู้หญิง อ่อนแออย่างนี้จะไปสู้อะไรพวกเราผู้ชายได้
อย่ามาดูถูก ถ้าสามคนแพ้ผู้หญิงคนเดียวเราจะอายเขา ฟังพ่อ นักรบปากกล้า มาอุปมา เป็นมด น้องมิใช่ น้ำตาลสด น้องมิใช่ หยดน้ำหวาน แต่น้องนี่หรือคือน้ำกรด หากพ่อ ทับมด ต้องตาย
โอ้โห แม่คุณแม่ขนุนหนัง
ช้าก่อน แม่ทัพผู้หญิงแห่งเมืองลุ่มน้ำสารวี คนเราเนี่ยทำอะไรทำได้ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะมีจิตใจห้าวหาญ
ถึงจะเก่งกล้า
เพราะฉะนั้นแล้วเราขอเชิญแม่ทัพกราบไหว้บูชาพระแก่ก่อนเร็ว
ของสูง
ไม่เอ๋ยไม่เอ๋ย ไม่คิดมาก่อนว่าเมืองแผ่นดินสารวิน จะมีผู้หญิงที่มีฝีไม้ลายมือกำดาบกำทวน เข้าสู่ในสมรภูมิรบ จริงๆแล้วสมควรที่จะอยู่บ้าน อยู่พื้นแผ่นดิน ทำงานบ้านงานเรือนจะเหมาะจะควร จะดีกับเจ้าหรือเปล่า
แม่ทัพอย่างท่าน วันวันคงจะกุดหัวอยู่ในกะลากระมัง คงไม่ได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามของแผ่นดินข้า ไม่เคยได้ยินหรืออย่างไร ว่าดินแดนอาถรรพ์แห่งข้า สิ่งที่น่าเกรงกลัวที่สุด ก็คือข้า และตาระเมศสุรัตวดี
โอ้โห
ขี้คุย
น่ากลัวมากเลย
เจ้านี่หรือคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด แต่ก็แปลกแท้ ทำไมคนที่น่ากลัวที่สุด เมื่อยามที่เราจ้องตา เรากลับไม่รู้สึก หวาดกลัวแม้แต่สักนิด แต่เปลี่ยนจากคำว่าหวาดกลัว มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากกว่า
อะไรเหรอ
ความรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกใจมันสั่นๆแต่ไม่ใช่
จริงด้วยท่านขุนพล
มันไม่ได้สั่นกลัวมันสั่นสู้ซะมากกว่า
มันตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมไหม
อย่างนั้นเราต้องแข็งเข้าไว้
ใช้สั่นล่ะ เกรงว่าท่านคงจะไม่เคยเจอเด็กละมัง
นะ
ใช่ไม่ค่อยเจอ
ทำไมล่ะ ไม่เจอใครเลยไง
ไม่เจอเด็กเจอแต่รุ่นแม่
ไอ้ที่หายที่มึงมีแดดทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะลูกแม่เหรอ
ถ้ายังไม่เคยเจอเด็ก ท่านก็คงเรียกเข้ามา ลองลิ้มฝีมือเด็กหน่อยเป็นไง
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนอย่างเจ้า จะมีฝีไม้ลายมือสักเพียงใดเพราะโบราณเขาว่ากันว่าเกิดเป็นหญิงให้รู้เช่นว่าเป็นหญิงควรงามยิ่งมารยาทอัธยาศัย
นี่
ปากกล่อมลูกมือไกวเปเหลูกไป
สุดยอด
มือมีไว้ทำกับข้าวเฝ้าก้นครัว
เฮ้ เอาอีกเอาอีก
เปลก็ไกวดาบก็แกว่ง
สะใจ
แข็งหรือไม่
หุ้ยสวน
อย่าย้ำหญิงหญิงทั้งหลาย ไม่ใช่ชั่ว
ทะเล
ไหนลำบากไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่วผัวเมื่อไร
เย้เอาอีก
เฮ้ย
ฝั่งใครวะ
ของเราอยู่นี่
ฝั่งเราเหรอ
ของเราอยู่นี่
เป็นเช่นนั้น
อ๋อ
เราขอประทะฝีดาบต่อเจ้า ให้มันรู้ดำรู้แดง ว่าระหว่างวีรบุรุษที่เป็นชายชาญกับวีรสตรีใครมันจะเหนือกว่ากัน
งั้นก็เริ่มเข้ามาเถอะ
ระวังนะผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่บอบบาง
อย่ากระพริบตา
สะกิดเบาๆอย่ากระพริบตา
นี่คือรายการสู้แล้วรวย
เฮ้ยดี
เฮ้ย
ผู้ชายเว้ยเฮ้ยไม่ได้ เออผิดจรรยาบรรณเฮ้ย นี่ เฮ้ย
หยุดเลยหยุดเลย
เดี๋
หยุดเลยหยุดเลย
ยว ทำไม
ต้องโทษแม่ครัวที่นี่เลย
โทษทำไม
เนี่ยซิปแตกมาแล้วเนี่ย
โอ้
สี่มื้อห้ามื้อกินไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยเนี่ย
ก็ไอ้หนูอาร์ต
ท่านผู้ชม เชื่อไหมครับ
กินเข้าไป
พระเอกคนอื่น เขายัดหาปลาแค่ตัวเดียว
ใช่
ไอ้อาร์ตยัดหา3 ตัว
ให้เปลี่ยนไปรับประทาน
ข้าว 2 จาน รับประทานข้าว
จริงๆแล้วอ่ะจะไปโทษแม่ครัวไม่ได้
โทษใคร
เอ้าเรามาเจอผู้หญิงในทำศึกทำสงคราม
อ๋อเนื้อตัวมันตื่นเต้น
เตรียมพร้อม
ซิปแตกอ่อยไว้ก่อนเลย
อ๋อโอเครูดต่อแล้วค่อยรูดซิป
ปากเก่ง
โอ้ ย
โอ้แล้วยังปากเก่ง
นักถามมันมีเขายังเด็ก
โอ้โห โอ้โห
หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลย
เดี๋ยวโอ้โหเล่นเกมไม่ได้แล้ว
โอ้
เล่นลิเกไม่ได้แล้ว
อย่าว่าอ้วน
ว่าอ้วนอย่างนี้เล่นลิเกไม่ได้เลย นี่ เดี๋ยวจะหาว่าพระเอกน้องอาร์ตอลาดินเนี่ยเห็นแก่กินผมบอกตรงเลยนะปลามาเมื่อเช้าเนี้ยเมื่อเย็นเนี่ย2 ถาดเฉพาะมันเก็บไว้คนเดียวในกล่องเครื่องสำอางมันแหละ4 ตัวยังไม่กิน
มึงก็พูดไปเรื่อย
เก็บไว้ทำไม
นะ
เก็บปลาทำไม
กูไปกินมื้อดึก
โอ้โห ตายห่าแล้วเอาเดี๋ยวดูซิปก่อนนะครับดูนะครับแม่ครัวเลี้ยงไม่ดูกำลังลิเกซิปแตกไปตัวเนี่ย
เขาบอกแล้วมาสมัยขาวอ่ะ
กับข้าวอร่อย
ตูดถึงว่า
กับข้าวอร่อยจริง
ปากถึงข้าว
นี่
แล้ววันนี้มันเข้ากันมากเลยนะปลานะปลา
ปลานิลวะ
นิลหรือปลาอะไรทอดนี่แหละ
ใช่
ปลานิลทอด
แล้วก็มีปลาทูทอด
ปลาทู
แล้วก็มีแกงเขียวหวานนี่
เฮ้ย
ได้ไหม
จะทำอะไรรีบทำก่อนที่มันจะแตกอีกรอบ
เฮ้ยมา ได้
ไอ้ยะไอ้ เนี่ย โอ้ย
เฮ้ยโห
ทิ่มไม่ได้ถ้าทิ่มแล้วแตกแน่
เฮ้ย
เป็นผู้ชายที่รู้นี่ก็ตบเลย
โอ้
เฮ้ยตบมาทำไงตบทำไงเฮ้ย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 น้องเฮ้ยน้อง
ตบหน้า ตบหน้าอาร์ตอาราบิน เสร็จโจรเสร็จโจรเสร็จโจร
เฮ้ยน้อง น้องยังเด็กอยู่ เฮ้ยไอ้อาร์ตพิแตก
ไอ้อาร์ตเล่นไม่ห่วงซิปเลยนะมึง
เดี๋ยว
โอ้
ทำไมมึงต้องขัดด้วยเนี่ย
ย
โอ๊ย
มึงจะขัดอะไรนักหนาเนี่ย
โอ้
นี่
เล่นไม่ห่วงซิปเลย
แล้วมึงดูนี่เนี่ยเข็มกัดแหลมๆจิ้มหลังมึงยังไม่กลัวเจ็บเลย
โอ้โหหื่นขึ้นหน้าเลย
นี่ ไอ้โจ๊กกูถามหน่อยเวลาปั้มผู้หญิงเนี่ย มีอะไรมันขัดได้เหรอฮะกูถามมึงคำดิ
มันขัดไม่ได้แต่ถ้าคุณจะปั้มน้องอ้อมมันมีอาญาขัดได้
อ๋อ
ภาคผู้เยาว์ไอ้หน้ามืด
เฮ้ยเวลาสู้เนี่ยเหมือนกูเลย
ทำไม
สู้กับมารีอะไรก็ขัดไม่ได้ ทำให้ขัดใจกูยึดถีบตกเตียง
ดูทีเนี่ยแล้วหัวหน้า
กล้ามากนะ
กล้ามากนะนี่
กล้าหอมจริง
มึงเล่นอะไรเนี่ยมึงเกรงใจเนี่ยแต่พ่อเขายืนอยู่ข้างฉากนะ
ไอ้เล่นลิเกเนี่ยยังขัดคอกันได้แต่มึงเอ้ย
เกรงใจหน่อย เกรงใจหน่อย
ลิเกคืนนี้เนี่ยจะเล่นไป เย็บชุดไปใช่ไหม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวน้องอ้อม
น้อง
จ้า
ไม่เอาสิอย่าแซวว่าพี่อ้วน
ไม่คุณไม่หุ่นดีไม่สวยตลอดปี ไม่โคตรพ่อโคตรแม่
ฮะ
ของกูเนี่ยไม่เคยมาเล่นกับพวกมึงหรอกเล่นอยู่สิงห์บุรีนู่น
แป๊บเดียว
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าพระเอกน้องอาร์ตอาราดินน้องอ้อมว่าอ้วนแล้วไหนมาซีมานี่ซีจ๋าแล้วหุ่นจวดกระจ๋านี่ไม่หกลงซิ่วเลยเหรออ้วนขนาดเนี้ยเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ชุดมันหดชุดมันหด
ทีนี้เอาจริงแล้ว
เอ้ย
เข็มขัด
อาร์ตเอ้ยได้เล่นทนๆหน่อยเถอะ มึงก็ทำให้เหมือนกับหัวหน้ากูอ่ะ
ใคร
ก็
หัวหน้ามึงยังไม่ตายเหรอ
นี่เฉลิมชัยมาเลยนะ
ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษ
เขาหมายถึงหัวหน้าคนเก่า เขาหมายถึงหัวหน้าคนเก่า
หัวหน้ากูเฉลิมชัย
กูขอโทษครับ
เนี่ยหัวหน้ากูนะกูยืนยันนอนยันเลย
กูแต่กูหมายถึงนี่หัวหน้านี้
พรุ่งนี้ไม่ได้มา
อันนี้คุณรอหัวหน้าเก่าแต่หัวหน้าปัจจุบันคือเฉลิมชัย
พรุ่งนี้ไม่ได้มา
ทำไม
และก็ยืนยันนอนยันจิ้งโคงยัน
ว่า
สู้แบบเนี้ยถ้ามาคืนแล้วพีพรไม่ยอมวันนี้ก็คงไม่มาหรอก
เอาซะเรื่องจริงมาเล่นเลย
เพราะยอม
รอบนี้เอาจริงละแต่เธอคิดว่าแน่เธอเข้ามาเลย
อยากลองดีใช่ไหม
เอาวะ
ไอ้อาร์ตน้องไอ้อาร์ต
ยอมยอม ยอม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 ไป
ไม่ให้ตบก่อนด้วย
โอ้โห ยอมเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โห ทำร้ายจิตใจ ลูกสาวเจ๊สาวไปโอ้โห ไอ้ซาดิสไอ้ซาดิส
ตบเก่งนี่นักโยนไปข้างล่างดีไหม
ไม่ได้น้องเป็นผู้หญิง
อย่า
ไม่ได้
อาร์ตมันหนักไหมล่ะ